สถานพยาบาลน้อยใหญ่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ล้วนแต่เป็นความหวังของคนเจ็บไข้ได้ป่วย ประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพมหานคร จะปล่อยให้ความเจริญมากระจุกอยู่ที่เดียวไม่ได้ เพราะการเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่น่ากลัว และเป็นหน้าที่ของหมอที่ต้องหาหนทางเอาชนะ เอาชนะความเจ็บปวด เอาชนะความทุกข์ทรมาน หรือแม้กระทั่งเอาชนะความตาย
เหนื่อยไหมหมอ
ชาวบ้านที่นี่โชคดีนะที่มีหมอ แล้วมีอะไรเนี่ยที่ผมพอจะช่วยที่นี่ได้บ้างไหมอืมอ๋อส่งผมแค่นี้ก็พอ หมอกลับไปทำงานเถอะ
อาจารย์จะกลับมาที่นี่อีกใช่ไหมครับ
ถ้ากลับมาแล้วมีประโยชน์ ผมก็จะกลับมา
จะทดลองเริ่มต้นจากการส่งหมอ พยาบาลที่มีความสมัครใจ ลงพื้นที่ธุรกันดารพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือจำเป็นผลัดละ สิบห้า วัน
ขอบใจทุกคนมากๆที่ยอมมาลำบากด้วยกัน ยังไงก็อย่าร้องไห้กลับบ้านกันเสียก่อน
จะลำบากขนาดไหนเชียวครับอาจารย์
ขอให้ลูกศิษย์อยู่รอดปลอดภัย ด้วยจิตวิญญาณหมอชนบท และกุศลแห่งความเสียสละ
หมอจ๊ะอีกไกลไหมจ๊ะหมอ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ อาจารย์ ด้านนู้นเลยครับ เด็ก เด็กโดนสะเก็ดระเบิดฝังอยู่ที่ชายโครงครับ ต้องรีบส่งไปผ่าตัดในโรงพยาบาลจังหวัดอีก แปดสิบ กิโล ที่อนามัยไม่มีหมอผ่าตัดครับ เรารีบไปกันเถอะครับ
พาเด็กย้อนกลับไปที่อนามัย
แต่เครื่องมือเราไม่พร้อมนะครับ
หมอไปช่วยกันเตรียมเครื่องมือผ่าตัด
คุณแม่ คุณแม่รออยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
หมอในอุดมคติของหมอเป็นแบบไหน หมอก็ทำแบบนั้น แล้วทำให้ดีที่สุด
ลมหายใจมิได้ยืนยาวไปจนโลกใบนี้อวสาน เราทำได้เพียงใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่า ให้ความรู้กับคนเพื่อเป็นยารักษาสุขภาพร่างกาย เร่งวางรากฐาน ประคับประคองสถานพยาบาลเหล่านี้จนมีความเข้มแข็ง และพร้อมที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เมื่อถึงวันนั้นเราก็จะถอยออกมา คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ห่างๆ และเฝ้ารอให้สักวัน รอยยิ้มแห่งความสุขจะเกิดทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะยากดีมีจน จริงๆแล้วการไปพัฒนาโรงพยาบาลก็ไม่ต่างจากการเป็นครู นั่นคือเราเป็นได้เพียงผู้วางรากฐาน ส่งต่อความรู้ทั้งหมดที่มี ผลักดันให้ถึงวันที่ลูกศิษย์ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง คอยเฝ้ามองและหยิบยื่นความช่วยเหลืออยู่ห่างๆจนถึงวันที่เขาเติบโต
ผ่าตัดคนไข้พรุ่งนี้นะ ต้องเป็นหน้าที่ของหมอแล้วนะ เชื่อมั่นในตัวเอง อาจารย์จะเป็นผู้ช่วยหมอให้เอง แล้วอาจารย์จะมาเยี่ยมบ่อยๆ
ผมสัญญานะครับว่าผมจะเก่งขึ้น
หมอเก่ง ตั้งแต่เลือกมาอยู่ที่นี่แล้ว ทำต่อไปนะหมอ
ขอบคุณมากนะจ๊ะหมอ ที่ช่วยชีวิตลูกหนู ขอบคุณนะคะ
อืมหายดีแล้วนี่เราอะใช่ไหม อ้าว
ขอให้จิตวิญญาณชนบท และความเสียสละเพื่อเพื่อนมนุษย์ จงดำรงอยู่ต่อไปตราบนิจนิรันดร์